สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุงสบายดี FC ทุกท่านนะจ้ามากินข้าวน้ำแม่น้องเดือนมื้อนี้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เมนูของเฮามี
นะ อย่า
ผัดกบพี่น้อง
สุดยอดเลยพี่น้อง สมบ่ยักลูกล่ะ
อันนี้เป็น ก้อยหอยพี่น้องเอ้ยก้อยหอยเชอรี่
หวานอยู่ หวานอยู่ลูก
กินข้าวแซ่บๆนะแม่น้องเดือนนะจ้าเงียบ
เลยพี่น้องเอ้ยสบายดีป่ะลูกแน่ลูกล่ะ
เพิ่นอยากหยุกโปะหยุกบ่เป็นหยุกซี่
บ่วงคืออันเดียวบ่เฮ้ย ลองเบิ่นผัดกบพี่น้องเอ้ยผัดกะเพรากบ
ตอนมะเขือจะซิม
หลังจากเลิกงานพี่น้องเอ้ยก็เพื่อจะได้กินข้าวก็9 โมง 10 โมงเนาะ
แม่น
แต่ได้ก็ฝาก FC เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้พ่อน้องเดือนแม่น้องเดือนเนี่ยเนาะพี่น้อง
เลิกงานมากเพื่อเสียเงินเพื่อนเมียนซ่านสักผ้าสักแพร่พี่น้องเอ้ย
เห็นกบพี่น้องเอ้ย
เจ็บอยู่
เป็นย่างกบเมื่อคืนนี่ได้กบ ตัวหนึ่งแต่ว่าตัวใหญ่พี่น้อง เรียกว่า พี่แหละกบนะพี่น้องเอ้ย เอามากระทุนล้วนหนังสติ๊กยิงเอา ครับ ผัดกะเพรา
ของเงินอยากจะมาผัดกะเพรากบ แต่อยู่บ้าน
อันนี้เป็นก้อยหอย ก้อยหอยเชอรี่
แต่แม่น้องเริ่มบริเวณเพิ่นกินพี่น้องเลยเพิ่นอยากจะอยู่บ้านค่ะ
เดินต่อ เดินต่อนะ มันจะที่มาที่
เสียงนะ
กินแบบที่แบบ
สบายดีปะลูกนะลูก สวัสดีป้าลุงเออ เห็นลูก
พอน้องเดือนก็ นอนบ่หลับหลายมื้อนะพี่น้องเอ้ย แม่โทรมาว่าน้องชายเพิ่นนั่น เอาเมียว่าซั่นเพิ่นอยากได้เมียพี่น้อง บอกกับบ่ฟังน้องชายก็อยากได้แฮง กินเถอะลูก แม่ก็อุกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนาแล้ง2-3ทุ่ง ลูกชายก็ อยากได้เมีย ผู้ที่มาดำนาซอยเฮาปีบางทีแหละเนาะ
ไป
หาใบ
เพิ่นสิเอาเมียแหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็ ไอ้ใบไอ้ร้อยอันนี้ลูก ไอ้ใบหั่นเด้ อายุก็ประมาณ16 17นี่แหละพี่น้องเอ้ย ผู้บ่าวน้อย
กำลังติดจัด ได้ก็ให้เอา
อย่างเอาไปแบบอย่างบ่เป็นครอบเป็นครัวเนาะ บ่แม่นหยังดอกพี่น้องเอ้ย
สมัยไม่ละ ยังหำยังเฮียนยังว่าเรียนเชื่อกันทำกันเฮียน
เฮาก็ คนเดือนก็แม่นเดือนนี่ก็น้อยคือกันเนาะแต่ว่าเพื่อสิผ่านมาส่ำนี้ได้พี่น้องเอ้ย ก็เกือบ แยกทางกันหลายเทื่อแหละว่าซั่นซะเนาะ
ลูกเคยกับซองหนวลว่ะ อ๋อจะกินบ่
แก่อ้อนเขาว่า
แล้วกินบ่ลูก
เชียงห่อใหม่ล่ะ
ผัดกบเนี่ย
แซ่บ
แม่ต้องเลื่อนบ่มักเนาะ
เจ้าน่ะบ่มักผัดอันนี้อยู่แล้วเจ้าน่ะ
สาเหตุที่บ่เฮ็ดให้เพิ่นเลื่อนกินคือเฮาบ่อยาก
บ่อยากแล้วบ่เฮ็ด
เอาเลยตาม เพิ่นว่าถ้าเฮาเบิดให้เพิ่นกินแล้วเพิ่นจะกินเอง
สิกินเองหมดเลยนะ
แล้วย่านเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องก็ย่านมันคาว
รู้บ่เขาเฮ็ดอะไร เขาจะเอาโทรศัพท์มาเปิดเบิ่งเขาก็สิเฮ็ดไปนะ <laughs> อยากแห้ง ไปซื้อใบกะเพรา
เฮ็ดนี่ก็เสือบ่พี่น้องเลย ปรุงบ่ได้ชิมจักคำ
แซ่บ กบตัวเดียวได้ถึงเครื่องจานพี่น้องเอ้ย สวดจานเลย
นี่แหละอันพัดกับพริกแกง แล้วเครื่องปรุงธรรมดา แล้วก็ใส่อันใบกะเพรา ไม่ได้ใส่หยังมากมาย ถ้าเป็นพัดอันไหนที่เพิ่นสิมีพริก มีอัน
ใส่กระสอบกระซ้ายใส่อย่างเงี้ยนะ
พวกกระชายพวกอัน พริกไทย มันเขียวๆเนาะ
ป้าเผ็ด
เผ็ดบ่
เผ็ด
แต่ที่มาที่อันนี้มันเป็ดมัน
อืม
มันเป็ดแล้วนะ เป็นแบบ เป็นแบบ
น้องลากกับม่วนแห้ง ไปเล่นน้ำแบบแพนเมื่อวาน
จุ่มบ่อยากมา
อืม
ว่าไปตาสร้างหมูเจียวนี่เนี่ย
อืม ภาษาบ้านเฮายุ่นหมกปิ่น <laughs> แม่นบ่
ที่มาเป็นบ้า
อืม
ได้ดิ
เจ้าหอยปลาใส่พัดในเจ้าไม่โดนอ่อน
อืม
แม่ดูดิ
อ่อนบ่ รีบกิน
ดูดิ
เออ
อืม
เออ
จะจอนี่
เออ
โอ้เผ็ดเด้อ
เผ็ด
อืม เผ็ดอักแซ่บ
บ้า
อยากแบบนี้แหละจะเฮิงล่ะ
ตาคือสูง
มื้อนี้ก็พุ่นละ มันเข้า10 โมงคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ไปสิลงงานแล้วก็บ่อยากเข้า ไปหิวไปขึ้นเลิกจากงานแล้วก็หิวข้าว เผ็ดดิ เผ็ดนะเฮ้ย มึงจะเผ็ดเยอะ ด้วยคนละจานพี่น้องเอ้ย
บ่บกจักจาน
กินสองคน ส่วนผู้ผลไปนำกันน่ะกับ มากินข้าวนำกันกับบ่มา เขาก็เลยลุยซะ
เพื่อนี่ ได้กินหอยแมลงหมดเลยพี่น้องเลย ไปเฮ็ดกับข้าวอีกแมลง
ตัวขา ตอนขา
ชิ้นค้างขึ้นมาแหนค่ะแค่
แต่กินนม
แน่ใหญ่คักเออซีลองเบิ่งดู
แต่กินนม
เอาให้ลูก
เออเอาลูกอ่ะ ขอเผ็ดเด้
ต้องไปลงแซ่บ
ขอบคุณนะพี่น้องเอ้ยตอนขา
อย่างอาปัดอยู่
ผักเฮ้ยกินขาไหม
ผักแค่ขากบไหน
มันจ้าจน
อย่าง
มันจ้าจน
ส่งเขาวิน
จังตะเวน
สวัสดีป้าลุงแล้ว
สวัสดีป่าลุง
นั่งลงมันบ่เห็นจัง
นางลงสวัสดีป้าลุง
อะบะจีบะดุ
เอางามเอางาม
ดับบะจีบะดุน ดับบะจีบะดุน
แน่ พ่ออะไรลูกอ่ะพ่อซะ
เหลือบอลมเสียเลย
ว่าบ่ถือ
เอาตูด
ว่าคือ มีเทียงปะลุงเลย พ่อกับแม่นะแม่สิบ่ลำไร สมใจอยาก
ได้เหรอ
พ่ออันนี้รสชาติมันผ่านลูก
แซ่บกินลงเบิ่ง
พัดแบบทุลักทุเลพี่น้องกันพัดแบบบริชิม บริชิมจักคำเลยอ่ะร้อนใส่ใส่ใส่ลงไป
หอมใบกะเพรา
กลมกล่อมเชยเนาะเห็ดแบบบริซีม
กลมกล่อม
มันก็ซีมนี่แซ่บกว่านี้ เข้าใจบ่พี่น้องอีหยังที่ห้ามบ่กินน่ะ อีหยังที่แม่น้องเดือนบ่กิน คือบ่กินเลยนะพ่อน้องเดือน แต่ก่อนพี่น้องเอ้ย มากินหมูกระทะแต่บ่กินหมู
ก็เรื่องหมูกระทะกับพี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนว่าสิจัดให้พ่อน้องเดือนบัดฮอดอัน 40,000 ซับพุ่นว่าพี่น้องเอ้ยจะได้ก็ฝาก FC ทุกท่านเนาะติดตามกด ไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเนาะช่องแม่น้องเดือนเนาะให้มันฮอด
40,000
40,000 ซับ
นั่นอยู่300กว่าคน
แม่น ได้ก็ฝากเด้อพี่น้องเอ้ยพ่อน้องเดือนอยากกินหมูกระทะแห้งพี่น้อง แม่น้องเดือนล่ะครับมันบ่ฮอดเลยบ่ยอมเพิ่นว่า
เบิ่งมันผิดป่ะ
อยากกินหมูกระทะพี่น้องเอ้ย จะได้ก็ ฝากเนาะพอกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีปะลุงลูกล่ะ สบายดีปะลุง
ไปมาดู